โยนไปที่สมาคม
ครับ
อ่า
ผมไม่อยากให้สมาคมเองเลือกจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแล้วมีเวลาให้กับเขาน้อยเกินไป
ครับ
ครับ
หรืออย่างน้อยเลือกจังหวัดที่พร้อมอยู่แล้วในระดับหนึ่ง
อือฮึ
อืม
ครับ
เพื่อที่เขาจะได้เทการจัดการแข่งขันเนี่ยไปที่เรื่องรายละเอียดอื่นๆไม่ใช่ว่าเทไปที่เรื่องที่มันเป็น
ครับ ครับ
factor ง่ายๆอย่าง
อ่า
ครับ
เช่นพวก facility ง่ายๆอย่างเช่นพวกแบบสนามต้อง
อือฮึ
อ่
ครับ
มาเริ่มทำนับ
า
ครับครับ
หนึ่งอะไรเงี้ยในมุมผมนะอันนี้มุม
ครับ
ครับ
ผมตั้งแต่ปีหน้าหรือเลือกล่วงหน้าไปเลย
อ่า
เออเออเนี่ยผมว่าเรื่องหนึ่งที่ผมจะถามอยู่ว่าถ้าปีหน้าสมมติปีหน้าจัดจังหวัดเนี้ย
ครับ
เนี่ยเลือกเลยนะตอนนี้
เออเลือกเลยปีหน้าจัดที่ขอนแก่น
มันก็จะเหมือน อาจจะเหมือนพวกบอลโลกอะไรเงี้ยที่
อ่า ถูก
อ่า
มันมีการเลือก
ต้อง
หนึ่งปีมีครั้งหนึ่ง
ล่วงหน้าเพื่อให้เขาเตรียมตัวผมเชื่อในมุมผมนะครับ
ถูกต้อง
อืม
ผมเชื่อได้ว่าจริงๆศักยภาพของการน่ะ
อืม
ถ้ามีเวลาให้เขาปีครึ่งปีอ่ะผมว่าเขาก็ต้องนำเสนอในเรื่องของที่ไหนก็แล้วแต่เขาต้องนำเสนอในสิ่งที่มันเป็นของจังหวัดอยู่แล้ว
อืม
ถูกต้องถูกต้อง
อย่างการเนี่ยเขามีสะพานข้ามแม่น้ำแคว
สะพานเข้าแม่น้ำแคว
อืม
เขา
รถไฟ
ครับเขาก็อาจจะเอาตรงนั้นมา
อะไรอย่างเงี้ย
create ในพิธีเปิดมันผมว่ามันภาพมันจะออกมาสวยแล้วมันก็จะมันเป็นสิ่งที่ทำให้คนได้จดจำอ่ะ
อืม
อ่าพบ
ถ้ามีเวลานะผมว่าเขาทำได้
อ่าใช่